ยังไง เฉิดฉายไปบัง
เลยครับเข้าเลยไม่มีอะไรจะเสีย
รับดังที่สุดให้กับบังเซ็นจอม และผู้ชกนะครับ ปรบมือต้อนรับอัศวินดำ
ครับขอรับเข้าสู่ไฟท์คลับอยุธยาด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับผม
บังเซนครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
พนักงานบริษัทครับ
โอเคครับมีอะไรจะบอกคนข้างๆไหมฮะ
อย่าทำเขาแรงนะเดี๋ยวหน้าเสียโฉม
โอเคครับผมขวามือครับผมชื่ออะไรฮะ
ครับชื่อแม็กครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
เป็นพนักงานบัญชีครับ
มีอะไรจะบอกสะกิดตอบไหมฮะ
ก็ให้เต็มที่เลยนะครับ
โอเคครับผม แล้วต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งและแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหากันครับ ครับผมใส่ฟันยางฮะ โทษนะครับใส่ฟันยางนะครับใส่เลยครับโอเคครับผมมีเวลาให้คุณ1 ยก 3 นาทีนะครับมีอะไรแสดงออกมานะฮะฟังเสียงกรรมการด้วยนะครับโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วชนหมัดครับ
ชาวปทุมทั้งคู่ครับมาไกล
ชิดไปเลยซ้ายชิดมุมเลยครับชิดมุมเลยชิดอีกโอเคซ้ายพร้อมขวาพร้อมไป
บังจ๋าว่ายังไงบังจ๋า มาแล้ว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไฟ
จอมดุครับดุจริงๆฮะดูแววตาครับ ดูแววตาครับเพชรฆาตครับนี่ไงเตะตูดไปทีนึง
มีอะไรแสดงได้เลยครับเต็มที่เลยฮะ ออกอาวุธหน่อยครับออกอาวุธหน่อยอย่ารับอย่างเดียว เดินหน่อยครับเดินหน่อย
ยังไง 1 นาทีผ่านไปแล้ว1 นาทีผ่านไปแล้ว
แยก
1 นาทีผ่านไปแล้วเหลือเวลาอีกแค่2 นาทีเท่านั้นครับ
โอเคครับผมสวย พร้อม พร้อม ไป
จะออกหน้าไหนครับระหว่าง จอมดุอัศวินดำ
ออกอาวุธหน่อยครับออกอาวุธหน่อยเดี๋ยวเสียใจที่หลังนะเว้ย
เตะเข้าไป ต่อย เอาดีเตะก็สอยไปคางคืน แต่จอมดุแกดุจริงๆครับดุจริงๆ ไอ้ยะ แน่นๆนะแต่ละดอกครับ
ไม่มีอะไรเสียครับใส่เลย
ไอ้ มันไม้ตีแล้วเมื่อกี้ แม่แววตาจอมดุนี่เขาดุจริงๆครับ เรียกมองขู่ครับมองขู่ ขอความร่วมมือนะครับคนที่สูบบุหรี่รบกวนทางด้านนอกนะครับขอบคุณ
สวย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมให้เวลาคุณหายใจแป๊บนึง หันหน้าขึ้นครับหันหน้าขึ้นหายใจลึกหายใจลึกแป๊บนึง
เอาละครับผ่านไปแล้วนะ 1 นาที
ถอดฟันยางแป๊บนึงหายใจไม่ถอนโอเค หายใจไหวไหม
44 วินาทีครับ
ไหวไหมครับ ไหวนะครับไหวตั้งการ์ดครับ
เหลือเวลาอีกแค่ 1 นาทีนิดๆให้
ตั้งการ์ดครับโอเค ซ้ายพร้อม
นะ
ขวาพร้อมไฟ
อยากให้คนดูจำแบบไหนครับเป็น digital footprint ครับทำแบบนั้นนะ ต่อยให้เต็มที่ครับเดี๋ยวคนดูจะรักเราเองฮะ นี่ไงนี่ไง
โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆ
1 นาทีสุดท้ายแล้ว1 นาทีสุดท้ายแล้ว
นาทีสุดท้ายครับแสดงออกมาหน่อยครับ
ต้องโดนไปขนาดนี้
แสดงออกมาครับ
เฉิดฉายไปบัง
นี่ไง
เฉิดฉายไป
อัศวินยังไง
เข้าเลยครับเข้าเลยไม่มีอะไรจะเสีย
อุ้ยบางโหดมากฮะ
คุณคือผู้ถูกเลือกนะครับให้มาร่วมรายการไฟท์คลับนะครับ
นี่ไง
รถถังพระประแดงนะครับรบกวน
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
รถถังพระประแดงครับรบกวนนะครับมาจุดที่เตรียมตัวนักสู้นะครับรถถังพระประแดง
แป๊บนึง โอเคครับขอโทษนะครับ ไหวไหมไหวไหมขอโทษนะฮะเอานี่ โอเคครับผมไหวนะ ยังอยู่นะยังอยู่ดีนะโอเคครับผม ซ้ายพร้อมขวาพร้อมไป
เอาละ20 วิสุดท้ายแล้ววัยรุ่นเอาหน่อยขอเดือดหน่อย
ฟังเอาหน่อยฟัง
ไม่มีอะไรเสีย20 วิสุดท้าย
เลือดแล้วมีเลือดแล้ว
ไปเลยครับ
มีถั่วไหมมีถั่วไหมมีถั่วไหม
ชนะใจตัวเองก็ได้พอแล้วไปเลย
สุดท้ายแล้ว10 วิสุดท้ายแล้ว
10 วิ
วินจำยังไงเอาตัวรอดไหม
9
ฟังจานฟังเสียบ ฟังเสียบ
5 4 3 2 1 หมด
โอ้โห
โอเค สวย
แหมบางนี่กะจะปิดจ็อบให้ได้นะ
คุยกับกล้องหน่อยซ้ายมือครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ถูกครับ
ถูกนะทำเต็มที่แล้วเนาะโอเคครับผมสุดยอดนะฮะขวามือเป็นไงบ้างครับ
หนักมาก
โอเคครับไม่มีอะไรกิดค้างนะสุดยอดแล้วนะครั้งแรกเนาะโอเคครับผมสู้ต่อไปฮะ
จัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club in Thailand Thailand ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้า ในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า จะฟัดก็ฟัดกันเลยไอสัตว์มึงอย่ามาทำเรื่อง